เองนะคะตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะครูไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องคนอื่นเลยนะคะบางคนจะมองว่าครูไม่มี เพื่อนสนิทไม่จริงนะครูมีเพื่อนสนิทของครูนะคะแต่เพื่อนสนิทของเราไม่ได้สนิทกันที่วาจาเนาะที่จะต้องเจอกันทุกวันนะคะแล้วก็ต้องพูดคุยกันทุกวันนะคะครูมองว่ามันเป็นเรื่อง สิ้นเปลืองพลังงานนะคะแต่เพื่อนสนิทของครูเนี่ยเราสนิทกันที่หัวใจนะคะสนิทกันที่หัวใจนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวต้องติดกันนะ2 ปี 3 ปีบางทีเราเจอกันหรือ3 เดือน 5 เดือนเราเจอกันเรามีเรื่องคุยกันไม่หยุดนะคะแต่ถ้าไม่เจอกันนะคะต่างคนก็ต่างทำงานของตัวเองเนาะครูต้องบอกก่อนว่าครูชอบสนิทใจมากกว่าสนิทกายนะคะถ้ากายนะคะอยู่ด้วยกันแล้วใจไม่สนิทนะคะต้องระวังหน้าระวังหลังนะคะว่าจะโดนแทงหน้าหรือแทงหลังแทงข้างอันนี้เรียกว่า สนิทแต่ปากนะ <laughs> สนิทแต่ปากนะคะแต่ครูไม่มีเพื่อนแบบนั้นเลยนะคะเพื่อนของครูนี่คือเราสนิทใจกันจริงๆนะคะไม่มีการทำร้ายกันนะคะด้วยเรียกว่าทั้งทางตรงหรือทางอ้อมใดๆนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะอยากให้ทุกคนนะคะสนิทใจกันนะคะอย่าแค่สนิทปากกายแล้วก็ปากนะคะเพราะว่ามันจะต้องระแวงหน้าระแวงหลังนะคะการที่มีมิตรนะคะที่ดีนะคะจะทำให้เราน่ะมีความปลอดภัยสูงนะคะเพราะว่าบางคนที่มีมิตรชั่วเนาะก็จะทำให้ เรียกยังไงดีอะ นำพาแต่ความเดือดร้อนมาให้นะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังมีเพื่อนนะคะแล้วก็คบกันอยู่มามีแต่เรื่องเดือดร้อนนะคะความสุขไม่เคยเล่านะคะเล่าแต่ความเดือดร้อนก็ให้ระวังตัวนะคะว่ามิตรนั้นเป็นมิตรที่ไม่ดีนะคะ